เนี่ยครับ อันนี้ติดตั้งใน Ventury นะครับ ทุกคนดูเส้น คัทออฟนะครับ ทุกคนนี่คัทออฟนะครับ ไฟสูงนะครับ ไฟสูงจะเป็นแบบนี้ ไฟต่ำกับไฟสูงเนี่ยมันจะไปคู่กัน ไม่ใช่ไฟต่ำหายนะ ไฟต่ำก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไฟสูงก็มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไฟต่ำ อันนี้คือไฟสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปลองดูมืดๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไปลองดูมืดๆแล้วก็จะ นคมก็จะไปส่งผมกลับบ้านเลยนะครับ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับทุกคน ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนไฟหน้ารถตู้นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนไฟหน้ารถตู้หัวจรวดนะครับ ซึ่งผมเอาหลอดไฟ LED mini rain projector นะครับ เป็นหลอด Y8 นะครับ วันนี้ผมจะเอาหลอด Y11 นะทุกคน นี่ใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้จะแพงกว่า Y8 อยู่ครึ่งต่อครึ่งนะครับ Y8 อยู่ประมาณ 1,100 ตัวนี้ 1,800 กว่าบาทนะครับ ซึ่งผมสั่งแพลตฟอร์มออนไลน์มานะครับ ก็ ตัวสีส้มนะครับ ก็ สั่งมาในราคา 1,800 บาทเก็บปลายทาง ผมไม่ได้ขายนะครับ แต่ว่า ในเมื่อผมสั่งมาแล้ว ผมก็อยากจะรีวิววิธีการติดตั้งนะครับ การติดตั้งง่ายมากครับ ก็คล้ายๆกับ Y8 แต่ตัวนี้มันจะมีน็อตปรับไฟ 2 ตัวนะครับ ปรับไฟสูง 2 ตัวนะครับ ซึ่งผมสอบถามกับทางผู้ขายแล้วเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องยังไม่ต้องสนใจเรื่องไฟต่ำให้ปรับไฟสูงก่อน หมายความว่าเราต้องขันน็อตหลอดไฟตัวเล็กๆเนี่ย ถ้าใครเคยติดตั้งอยู่แล้วนะ ต้องปรับไฟสูงก่อนนะครับ ให้ไฟสูงเนี่ยมันพอดีก่อน แล้วไฟต่ำมันก็จะมาเองอัตโนมัติ แล้วตัวเนี้ยปรับโคม เราปรับโคมได้ปกตินะ พอปรับแล้วเนี่ย ปรับโคมไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟเนี่ยไฟต่ำมันจะไม่วิ่งไปตามไฟสูง ผมก็ยังงงอยู่ เฮ้ย แต่ว่า Y8 มันมีน็อตปรับแค่ตัวเดียว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำยังไง เริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแกะ ไฟหน้าออกมาก่อนนะครับ ซึ่งไฟหน้าตัวเนี้ยมันเป็น หลอดเดิมอยู่ เป็นหลอด H4 เดี๋ยวจะพามาดูไฟหน้า LED 2 รุ่นนะครับ ซึ่งทางขวามือเนี่ยเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่ติดตั้งในรถตู้คันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเปลี่ยนใหม่ แล้วหลอดที่ติดอยู่ในรถตอนนี้เป็นหลอดเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ แต่แทนเปิดออกนะครับ ฝั่งนี้คือ Y11 นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ แต่ดีไซน์ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝั่งขวามือของผมคือ Y11 ฝั่งซ้ายนี่คือหลอด เป็นหลอด LED เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นการหลักการสะท้อนด้วยโคมนะครับ ผมจะเห็นว่ามันมีชิปอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ ก็ให้ความสว่างดีนะครับ ชัดเจนชัดแจ๋วดี แต่ว่า ก็ยังว่ามันมีอายุการใช้งานเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามอายุการใช้งานนะครับ ก็เลยมีโอกาส ลองเอา Y11 เนี่ยมาลองดู เขาบอกว่า มันดีกว่า Y8 ตรงที่ว่าแสงมันจะออกทางด้านข้างมากกว่า 60% นะครับ นั่นหมายความว่าไฟเราจะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ความคมชัดของเส้นคัทออฟเนี่ยมันจะคมมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ตอนที่ผมจะติดตั้งเนี่ยเป็นเวลาเกือบ5โมงเช้านะครับ มันต้องรอถึงเย็นผมถึงจะต้องไปปรับไฟอีกทีนะครับ แต่ถ้าใครใส่หลอดประเภท LED มันมีชั่วโมงอายุการใช้งาน ให้เราติดหลอดเดิมในรถไว้ด้วยนะครับ ในเก๊ะลิ้นชักอะไรก็ได้นะครับ เผื่อมันขาดกลางทาง หรือเราไปเที่ยวไกลๆไปต่างจังหวัดนะครับ เราจะได้เอาหลอดเดิมมาใส่ได้นะครับผม ก็ที่ผมบอกในเบื้องต้นว่าน็อต2ตัวนะครับ ก็คือ2ตัวนี้ น็อต2ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ ทุกคน เอาไว้ปรับไฟนะครับ ปรับไฟสูง ถ้ามันสูงมากๆเนี่ย ให้เราขันเข้าจนสุดนะครับ ขันเข้าไปจนสุด ขันเข้าไปจนสุด มันจะก้มลงเงี้ย ไฟต่ำ ไฟสูงมันจะกลายเป็นไฟต่ำนะครับ มันจะเกลี่ยแสงกัน สมมติว่าเราเปิดไฟต่ำ มันส่องอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ไฟสูงถ้าเราขันเข้าจนสุดมันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราขันออกไฟสูงจะกระโดดไปนี่นะครับ ไฟต่ำจะอยู่ตรงนี้ มันจะกระโดดขึ้นสูงนะครับ ตรงเนี้ยอยู่ที่เราปรับนะครับ ถ้าอยากให้ต่ำมากๆก็ปรับเข้าไปหมุนเข้าไปจนสุดนะครับทุกคน ถ้าทุกคนส่องดูตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นเส้นเห็นไหม จะเห็นเส้นเหลืองๆใช่ไหมครับ เห็นไหม มันจะเป็นหยักบันไดขึ้น ทางด้านนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นสำหรับรถพวงมาลัยขวานะครับผม เนี่ยเห็นไหมทุกคน นะ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมครับ เส้นคัทออฟ ตรงนี้คือเส้นคัทออฟนะครับเหลืองๆเนี่ยนะครับ มือผมอาจจะ สั่นไปสั่นมานะครับ เห็นไหม มันเป็นขั้นบันไดตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเส้นคัทออฟนะครับ ผมจะไม่อธิบาย มากไปนะครับ กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการวิธีการติดตั้งเลย เริ่มจากการแกะไฟโคมไฟออกมานะครับ ครับสำหรับ Toyota Ventury เนี่ยมันมีฝากระโปรงหน้า รุ่นนี้นะ ให้เรานะครับมาทำการ เปิดฝากระโปรงหน้าโดยการดึงนะครับ ดึง ปุ๊บตรงนี้นะมันจะมีสกรูทั้งหมดนะครับสำหรับโคมไฟยึดโคมไฟหน้าไว้เนี่ย3ตัวนะครับ มี3ตัวสำหรับ Toyota Ventury นะครับ ตัวที่1อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่2ทุกคน นะ ตัวที่3จะอยู่บริเวณนี้ประมาณนี้ ซึ่งเราเนี่ยต้องแกะกระจังหน้านี้ออกก่อนนะครับ เอาเฉพาะกระจังหน้าออกแล้วก็จะเอาโคมไฟออกได้นะครับทุกคน กระจังหน้าเราต้องแกะกี่จุดนะครับ1จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ รวมทั้งน็อตตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ ตรงที่ล็อกเดือยนี่ตรงนี้นะครับ2ตัว แล้วตรงนี้อีก1ตัว แล้วก็ สกรูตรงนี้นะครับ สำหรับตัวกิ๊บล็อกนะครับทุกคนก็ใช้เหล็กแบนๆหรือไขควงเช็คไฟเล็กๆอย่างนี้สามารถงัดออกได้เลยเนี่ยครับเจ้ากิ๊บล็อกเล็กๆเรางัดมันออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ งัดบนงัดล่างนะครับ นี่4ตัว แบบนี้นะครับดึงออกมาได้เลย ง่ายๆ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ นี่นะครับดึงออกมา แล้วเอามือสอดลงด้านล่างนะครับ ด้านล่างฝั่งนี้นะครับ จับดึงออกมานิดนึงนะครับ ค่อยๆขยับขยับนะครับมันจะหลุดออกมานะครับ โอเคแบบ เริ่มแกะนะครับให้ดึงจากส่วนด้านบนนี้ออกนะครับนี่ นะครับดึงขึ้นแบบนี้ เหมือนกับเราเปิดประตูนะครับ นี่นะครับ งัดขึ้นแบบนี้นะครับ เบาๆนะครับงัดจากด้านบนขึ้นมาแล้วก็เอียงออกมาแบบนี้นะครับเอียงออกล้มตัวมันออกมา แล้วก็ เราจะสามารถเอาโคมไฟออกมาได้นะครับ เอาออกก่อนนะครับปลดออกก่อน นี่ปลดขั้วหลอดออกก่อนนะครับ ตรงนี้ให้เราดึงออกได้เลยนะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ก็จะมาดึงยางตรงนี้ออกนะครับให้ทำการดึงยางตรงนี้ออก ตัวนี้ยางกันฝุ่นกันน้ำนะครับ แล้วก็จะมาเจอขั้วหลอดอันนี้พี่ขั้วหลอดเก่า H4 ให้เรากดสปริงตรงนี้นะครับกดลงนะครับ กดแล้วก็ดันไปทางนี้นะครับ กด นะครับ ง้างนะครับนี่ สปริงตัวล็อกสปริงแล้วก็เอา หลอดออกมาได้นะครับอันนี้เป็นหลอดเก่า แต่ว่ามันจะมีการติดตั้งเนี่ยเราต้องใส่ยางตรงนี้ลงไปใช่ไหม นะครับให้เราทำการหมุนพัดลมออกก่อนนะครับผม พัดลมออกก่อนนะครับ หมุนเหมือนเกลียวปกตินะเหมือนเข็มนาฬิกาหมุนออกก็หมุนย้อนกลับถอยหลังใช่ไหม แบบนี้นะครับบางทีมันอาจจะแน่นหน่อยนะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยพัดลมไม่ติดหลอดไฟจะร้อนมากแล้วหลอดไฟจะเสียนะครับเวลาเราติดตั้งเนี่ยให้สังเกตดูได้ว่าพัดลมมันทำงานหรือเปล่านะครับ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับผม นี่ล็อกเข้าที่เดิม จะกดหลอดพอดี แบบนี้นะครับ ส่วนน็อตตรงนี้เราอย่าเพิ่งปรับนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมืดมาก ผมต้องไปวิ่งกลางคืนแล้วก็เอาไปปรับนะครับซึ่งเราจะปรับทีหลังอันนี้ผมจะใส่เข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่ตัวยางปิดลงไปนะครับ ตรงนี้ ถอดออกก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นปลั๊กนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นปลั๊กสามารถถอดออกได้นะครับ จะมีขาทั้งหมด6ขานะครับ เวลาเราต่อเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะมีเดือยอยู่เห็นไหมมันจะมีร่องหนึ่งที่ไม่เหมือนเพื่อนกลมๆเนี่ยมีเดือยเล็กๆ เวลาเราใส่ต้องระวังด้วยนะครับ ต้องใส่ให้พอดีนะครับ ถ้ามันฝืน อย่าแทงเข้าไปนะครับ ก็ทำการสวมยางเนี่ยเข้าไป ในส่วนของร่องหลอดไฟนะครับ กดยางลงให้สุดนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ สายมันเบียดใช่ไหมครับทุกคนเราก็กดลงไป กดยางตรงนี้ลงไปนะทุกคนนะ กดลงไปแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะใส่พัดลมไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่กด ยางตรงนี้จะบุ๋มยางตรงนี้ลงไปนะครับ ว่าถ้าสายเรานะ่ะมาทับเข้ากับเหลี่ยมตรงนี้ มันจะทำให้เวลาเราหมุนพัดลมประกอบพัดลมเข้านะครับ มันจะทำให้สายน่ะขูดหรือว่าสายขาดอาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังในการติดตั้งนะครับ หลังจากนั้น ให้เราทำการหมุนพัดลมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เกลียว อันนี้เป็นเกลียวหมุนปกตินะครับ หมุนเข้าไปให้สุดนะครับ แน่นนะครับแน่นตึงมือนะครับแน่นตึงมือ ก็เราจะได้แบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกคน เราก็จะได้เหมือนมีลูกแก้วนะครับเป็นเหมือนลูกแก้วในโคมไฟของเรานะครับ ก็สวยดีสีแดงนะ เนี่ยครับแบบ ในส่วนของบาลาดนะครับบาลาดก็คือตัวนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้เราพยายามเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ สูงๆจากน้ำก็ดีอาจจะรัดเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ รัดเก็บไว้กับขั้วไฟแบบนี้แต่ซึ่งมันจะมีความร้อนนะครับความร้อนขึ้นมาก็ให้มันสามารถระบายอากาศได้ดีๆนะครับผม ไม่ต้องไปติดกับ ตัวถังเยอะเกินไปนะครับ ผมก็จะเอาปลั๊กนะครับมาเสียบแทนเข้ากับขั้วหลอดนะครับก็เดิมทีเนี่ย ตรงนี้เป็นขั้วหลอดใช่ไหมทุกคนตรงนี้เป็นขั้วหลอดใช่ไหม เดิมทีมันจะติดตั้งอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะ แบบนี้เสียบสายไฟอยู่แบบนี้ นะครับเราก็แค่เอาปลั๊กตัวเนี้ย มาเสียบเข้าไปนะครับโอเค เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับผมจะล็อกไว้ตรงนี้นะครับ ล็อกเพื่อไม่ให้สายเนี่ยพอมันรถเราวิ่งไปมันสั่นมันอะไรใช่ไหมมันก็แบบอาจจะมีโอกาสหลุดออกมาได้นะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาประกอบตัวโคมเข้ากับรถนะครับก็เริ่มจาก เราต่อสายตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น แจ็คที่ผมบอกว่าให้ระวังดูร่องดีๆนะครับร่องตรงนี้มันต้องเข้ากับร่องตรงนี้นะครับ นี่ดูดีๆ ถ้ามันฝืนไม่เข้าก็เราอย่าไปดันมากนะครับ เสร็จแล้วก็มันจะเป็นเกลียวหมุนโอเค จะสังเกตดูก็ได้นะครับ เขาจะทำตำแหน่งลูกศรให้เราอยู่นะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมลูกศร ลูกศรต้องตรงกัน ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นี่ลูกศรเล็กๆเนี่ยมันต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ ในจุดชี้ของเขานะครับ แล้วก็ทำการ ประกอบตัวปลั๊กนะครับ หลอดไฟต่างๆเข้าไป ทำการเอา ส่วนล็อกตัวล่างเนี่ยลงไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ วางลงไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวเดือยล็อกตรงนี้นะครับ เข้ากับตัวถังเนี่ย ให้เราสอดเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราจะเอาฝั่งเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ มันจะเอาใส่ยากมากนะครับ มันงัดนะครับ ก็ให้เราเอาใส่แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ กดตรงนี้ลงมานะครับ แล้วมันจะใส่ง่ายมากตรงนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ ทางด้านนี้มันก็จะเข้ามาอัตโนมัติ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ นี่มันจะเข้ามาอัตโนมัติ เห็นไหม เราก็สไลด์เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม เข้ารูปพอดี ตอนแรกผมก็หาวิธีใส่เลยเฮ้ยทำยังไงมันใส่แล้วมันงัดไง มันงัดไม่เข้าสักทีเราก็เฮ้ย เราก็ต้องทำเหมือนตอนที่เราเอาออกมา ตอนเราออกมาแล้วก็เอาออกมาแบบนี้ใช่ไหม เอาจากส่วนบนออกมาก่อนนะครับ อาจจะสไลด์ออกมาอย่างนี้มันงัดไง ทางด้านนี้มันงัดนะครับ ก็ สนิทดีนะครับทุกคน เข้ารูปเข้ารอยนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ยิงสกรู เดี๋ยวยิงสกรู เนี่ยนะครับ ลอง test ดู คัทออฟคมดีนะครับ อันนี้กลางวันนะ ถ้าเลยคัทออฟมันจะเป็นออกสีน้ำเงินเหลืองๆหน่อยนะครับ อันนี้คือเลยปวดไฟต่ำนะ จะได้ยินเสียงพัดลม เนี่ย ทุกคนเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยต้อง test แบบนี้นะครับ มันจะมีเสียงพัดลมออกมานะครับ เราต้องมา test แบบนี้นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาถอดข้างนี้นะครับ แต่ข้างนี้ผมจะทำ เร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างนั้นเราดูรายละเอียดไปแล้วเนาะ ข้างนี้ ผมจะทำงานแบบปกติเลยนะ ยิงน็อตออกมา2ตัว นะครับ โอเค ตรงนี้ลืมลอกสติกเกอร์ออกด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการล็อกสปริงนะครับผม สปริงหลอด สปริงขั้วหลอด ใส่ยางกันฝุ่นกันน้ำลงไป ก็คือตรงนี้อย่าให้มันโดนกับตัวล็อกก็แล้วกันนะครับ ครับผม แน่นนะครับ แน่นตึงมือเสร็จแล้วนี่ครับ ก็เอาปลั๊กมาเสียบเข้ากับปลั๊กไฟเดิมนะครับผม แล้วก็หาจุดยึดบาลาดดีๆนะครับ ล็อกนะ ล็อกเสร็จแล้วตรงนี้ ตรงบาลาดเราก็ ลูกศรให้ตรงกันนะครับด้านบน นี่ ลูกศรตรงกันแบบนี้ เราก็หมุนล็อกเลย ทุกคน ยิงสกรูไว้ เดี๋ยวเราจะมาเทสนะครับ มาเทส สว่างจ้า ครับสว่าง เมื่อเราใส่หลอดไฟเรียบร้อยแล้วเราก็มาประกอบกระจังหน้ากันนะครับ กระจังหน้าจะมีจุดยึดอยู่เป็นจุดนี้เราต้องเสียบนะครับจุดนี้เป็นต้องเสียบเดือยล็อกเข้าไปแล้วก็ล็อกด้านบน4จุดแค่นั้นเองนะครับ จุดนี้จะเสียบเข้ากับตรงนี้นะครับ แต่ละจุดนี่ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ จุดเสียบแบบนี้นะครับเอียงเข้าไปก่อน แบบนี้นะครับ เราก็ตบ เข้าเบาๆนะครับเนี่ยมันจะดังกรึก เนี่ยครับ ยึดล็อกตรงนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับผมนี่ มานะครับ ใส่ บูทพลาสติกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวไดล็อก กิ๊บแบบนี้นะครับ นี่ หาจุดยึดให้ใหม่นะครับเพราะว่า ต้องใช้สกรูตัวอ้วนขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมัน รูมันเหมือนโดนคว้านมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เวลาวิ่งไปมันจะดังแก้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 งนะครับ ก็พยายามทำ modify ให้เท่าที่ทำได้นะครับ ตัวกิ๊บล็อก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับการติดตั้งหลอดไฟหน้า Y11 ให้กับรถตู้ Ventury นะครับนี่ครับผมตัวนี้เป็นปีโฉมปีน่าจะปี 2018 หรือว่า 2015 นะผมไม่แน่ใจนะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมสวยงามครับทุกคนนี่ เดี๋ยวจะล้างขัดไฟหน้าให้นิดหน่อยนะครับขัดพวกคราบแมงคราบอะไรให้ใสๆนิดนึงนะครับ ก็จะได้ ตอนเย็น เดี๋ยวผมจะเอาไปปรับนะครับ เอาไปปรับเดี๋ยว ผมจะตัดต่อแสง ลงไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราดูไม่ออกลำแสงพวกคัตออฟอะไรใช่ไหม นะครับ ดูตอนเย็นนะครับผม โอเค โอเคนะครับทุกคนก็ วันนี้ ก็มาตอนเย็นนะครับ มาปรับใช้เวลาปรับอยู่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ มากับนาคมนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู คัทออฟก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพานาคมกลับบ้านนะครับ <laughs> พานาคมมามั่วอยู่2ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตัวปรับน็อตเดี๋ยวผมจะไป ทำรูปภาพอธิบายนะครับ ว่ามันต้องปรับยังไงนะครับสำหรับ Y11 นะครับ เพราะว่ามันมีน็อต2ตัว อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะสาดเข้ากำแพงดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ติดตั้งใน Ventury นะครับ ทุกคนดูเส้น คัทออฟนะครับ ทุกคนนี่คัทออฟนะครับ ไฟสูงนะครับ ไฟสูงจะเป็นแบบนี้ ไฟต่ำกับไฟสูงเนี่ยมันจะไปคู่กัน ไม่ใช่ไฟต่ำหายนะ ไฟต่ำก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไฟสูงก็มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไฟต่ำ อันนี้ก็ไฟสูงนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปลองดูมืดๆนะครับทุกคน เดี๋ยวไปลองดูมืดๆแล้วก็จะ นคมก็จะไปส่งผมกลับบ้านเลยนะครับ โอเคครับ นี่ โอ้ตอนแรกผมคิดว่ามันจะปรับเหมือน Y8 นะ Y8 แต่ว่า วิธีการปรับก็คือปรับไฟสูงให้ได้ก่อนนะครับ ไฟสูงเราปรับให้ได้ก่อน ไฟต่ำอย่าเพิ่งไปยุ่งเหมือนเขาว่าเลยนะครับ พอเราปรับ ไฟสูงเสร็จเนี่ยนะครับ เราค่อยมาปรับไฟต่ำนะทุกคน โดยปรับสกรู2ตัวนะครับ อันนี้นะผมก็พาเลี้ยวออกมาแล้วนะครับ นี่เราก็จะไปไฟต่ำประมาณนี้นะครับ ไม่แยงตา ทุกคนจะเห็นว่าคัทออฟคมมากนะครับ ทุกคน นะ เส้นคัทออฟคมมาก อ๋อมอไซค์มาพอดีเนี่ยครับ เวลาส่อง
มีไฟต่ำนะครับ
นี้ไฟต่ำครับผม
ดูไฟสูงแล้วครับทีนี้ดูไฟสูงครับ
ดูไฟสูงครับลองยกไฟสูง โอ้โห สุดยอดครับผม ไฟสูงสุดยอดครับ ยาวเลยครับผม ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่า ภาพจริงนี่ก็คือ เป็นเลนสวยมากครับผม โล่งดีครับ
ไฟต่ำอีกครั้งครับ
เนี่ยไฟต่ำ ไฟสูงนะครับทุกคนปล่อยไฟสูง
ไฟสูง
โอ้โห สุดยอด โล่งโปร่งสบาย <laughs> สุดยอดครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็เรียบร้อยครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับผม ก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับ แต่ว่ามีโอกาสได้ติดตั้ง Y11 ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ